สบายดีทุกคนค่อยฟีดคามนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ค่อยมาฮิตเกี่ยวกับแอปนะทุกคนนะค่อยจะมาลินแอปที่ชื่อว่าแอปรีฟิตนะทุกคนเนาะซ่งหน้าตาเขามันก็เป็นอ่าตัวนี้นะทุกคนเนาะเฮาจะมาลองลินเบิง้งเป็นแอปที่ท่ายใบหน้าเฮาเอาไปใส่ในวิดีโอนะเนาะเขาก็เข้ามาหน้าเลกก็เป็น่งังซีแอปนี้ก็จะเป็นแอปฟรีเนาะแต่ว่าฟังก์ชันมันจะบกครบกันได้เพราะว่ามันต้องได้ให้เสียงเงินฟังก์ชันมันจึงจะครบเดี๋ยวเขาเพิ่มอ่าหน้าเฮาทุกคนมันให้ท่ายหน้าเฮา อ่ะประมาณนี้มูมีอยากให้เฮ็ดมาทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะถ้าไปจะให้เฮ็ดเนี่ยก,ก็คอมเมนต์ลุ้มคลิปเลยเนาะจะพยายามเฮ็ดให้เพราะว่าค่อยคิดคอนเทนต์บ๊ะโอกว่าซีดเนี่ยย่างกับไม่ได้มีเวลาหลายปันได์มาอันนี้เนาะมันจะมีให้เลือกหลายเราจะลองเอาตัวนี้นะทุกคนรอท่าจังไเ้ยทุกคน มันบอกคือหน้าค่อยไปเน,นยนะทุกคนเนาะหน้าคือยคอยบเค่เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวไม่นะทุกคนเนาะเอาตัวดดีว่าไททานิคเบิรงเนาะไททานิคทุกคน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không โอ้โหง่าคือค่อยอีกทุกคนโคตรคือเดี๋ยวเราจะลองเอาอีกตัวหนึ่งอาตัวสุดท้ายเนาะทุกคนนแฮร์รี่พอตเตอร์ประใส่ปะนี่เนาะโอ้นอนดูกคนเนาะเอ๊ะ รีเฟรก็มีซ um oh so oh. oui, ้ำน so, mm ี hmm. ้นาะทุกคนเนาะมันก็มีหลายกว่านี้นะลองลิ้นให้เบิ้งซิซื่อถ้าไปากให้เฮ็ดคลิปอย่างกัคอมเมนต์ใต้คลิปเลยส่งนี้ก็บบันทึกคลิปย้อนคิดคอนเทนต์บอออกนะทุกคนเนาะว่าสิ่งอย่างสำหรับวันนี้ก็มีซ้ำนี้นะครับแฮมมักก็่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์เพราะเขามีแฟนแล้วโอ้ยสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะทุกคนเนาะทำแฮมมักก็่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะทุกคนเนาะลาก่อนนะทุกคนเนาะ